ความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี ถ้าเราอยากรู้ว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดี ขอให้เราดูว่าเขามีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณของเขาหรือไม่ ต่อบิดามารดาของเขาหรือไม่ สวัสดีครับ มาร์ค มาร์เกซรู้สึกว่าเขาเข้าใกล้ bagnaia และ martin มากกว่าเดิมที่สปิลเบิร์ก redbullring ก่อนที่เขาจะล้ม มาร์ค มาร์เกซยอมรับว่าเขาเสียตำแหน่งไปจากการมองโลกแง่ดีเกินไปจนเกิดความประมาท ขณะที่เขากำลังวิ่งอยู่ในอันดับสองตามหลังฟรานเชสโก bagnaia ผู้นำการแข่งขัน แม้ว่านี่เป็นครั้งที่สามที่เขาประสบอุบัติเหตุในการแข่งขันสปรินต์ในช่วงสี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่สนามที่สปิลเบิร์กในครั้งนี้กลับแตกต่างออกไปเนื่องจากเขามีความเร็วที่ใกล้เคียงกับ จี พี ยี่สิบสี่ ของแชมป์อย่าง bagnaia และผู้ท้าชิงฮอร์เก้ martin เมื่อถูกถามถึงสาเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้นักขับชาวสเปนกล่าวว่า พูดตามตรงมันเป็นโพเดียมที่ง่ายมาก ผมขี่ได้ดีมากในช่วงแรกของการแข่งขัน ผมบอกตัวเองว่า เราจะขับอย่างใจเย็น พวกเขา bagnaia และ martin เมื่อวานก้าวไปกว่ามากกว่าเราหนึ่งก้าวแต่วันนี้เขาอยู่หน้าเราแค่ครึ่งก้าว และในรอบที่เกิดข้อผิดพลาดผมรู้สึกถึงบางอย่าง ผมคิดว่าถึงเวลาโจมตีแล้วเมื่อเหลืออีกห้ารอบในการแข่งขัน ผมรู้สึกว่ากำลังไปได้ดีในตอนนั้น และผมพยายามโจมตีให้ได้มากขึ้น แต่ผมมองโลกในแง่ดีเกินไปในโค้งที่สามรอบนั้นผมทำเวลาได้เร็วที่สุดในการแข่งขัน และผมเร่งความเร็วเครื่องมากเกินไป เป็นเวลานานแล้วที่ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถต่อสู้เพื่อชัยชนะได้ แต่ตอนนี้ผมทำกำลังจะทำได้แล้วในการต่อสู้เพื่อเป็นผู้ชนะในการแข่งขันอยู่แค่เอื้อม แต่แน่นอนว่าสเปโก้มีอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น การแซงเขานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ครั้งนี้ความเร็วของเรานั้นใกล้เคียงกันมาก แต่สุดท้ายก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้นจนได้ และนั่นเป็นส่วนหนึ่งของเกมในการแข่งขัน มันค่อนข้างยากที่จะเข้าใจถึงขีดจำกัดของแทร็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณต้องขี่ตามหลังคนอื่น เพราะในช่วงเช้าที่มีอุณหภูมิเย็นลง อุณหภูมิบนแทร็ก การแข่งขันลดลง สิบห้า องศา สไตล์การขี่จะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง และวันนี้ในการแข่งเรามีปัญหาการเบรกล้อหน้า จริงๆ แล้วก่อนเกิดอุบัติเหตุผมล็อกเบรกไว้ได้ และปล่อยเบรกเล็กน้อย จากนั้นเมื่อเบรกอีกครั้งผมก็เกิดอุบัติเหตุ แต่อย่างไรก็ตาม มาร์ค มาร์เกซเชื่อว่าเขาสามารถขึ้นโพเดียม กรังด์ปรีซ์ครั้งที่ห้าในปีนี้ในวันอาทิตย์ในการแข่งขันที่ redbullring austria ในการชนกันที่ซิลเวอร์สโตนทำให้ผมรู้สึกแย่กว่าวันนี้มาก เขากล่าว แต่ที่นี่ผมรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างไม่ได้แย่เหมือน ขนาดนั้น แต่จริงๆอยู่ที่เราต้องฉลาดพอ พรุ่งนี้เราจะสามารถคว้าอันดับที่สามได้ไม่ยาก หรือดีกว่านั้นก็คือการพยายามเป็นผู้ชนะ และเราจะได้เห็นกันอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหน แต่แน่นอนว่ารายการนี้ในออสเตรียนกรังด์ปรี ที่ redbullring นี้ ตัวเต็งก็คือฟรานเชสโก bagnaia เพราะปีที่แล้วเขาได้แชมป์ทั้งใน sprint race และในการแข่งขันกรังด์ปรีซ์ในวันอาทิตย์ เรามาดูกันว่าปีนี้ฟรานเชสโก bagnaia จะสามารถป้องกันแชมป์ของเขาได้หรือไม่ ในสนาม redbullring Austrian Grand Prix ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า